สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมานติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 414 ช่อง Sujiko 9826
เราจะมาซ่อมหม้อหุงข้าวกัน อันนี้คือหม้อหุงข้าว ที่เราใช้มา 40 กว่าปี เป็นหม้อหุงข้าวที่ราคาถูกที่สุด ดีที่สุด ทนที่สุด เพราะ 40 กว่าปียังใช้ได้ แต่อาการเสียของมันคิดว่าน่าจะมีปัญหานิดหน่อยไม่ได้เยอะนะครับ คือหม้อหุงข้าวตรานกยูง นะครับ ตอนนี้สูญพันธุ์ไปแล้ว เพราะว่ามันทนมากจนไม่มีคนซื้อเพิ่มมันก็เลยต้อง ปิดตัวไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอาการกันนะ เราเสียบปลั๊กดูก่อน เห็นไหมครับ ยังไม่กดตัวนี้เลยมันก็ ไฟติดแล้ว เราก็มาวัดอุณหภูมิกันนะ ตอนนี้ 30 นะ เดี๋ยวเรา ตั้งไว้สักพักหนึ่งนะว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่ ทุกอย่างยังใช้งานได้อยู่นะ อ่ะ ลองวัดดู 41 แล้ว ต้องรีบปิดแล้ว เดี๋ยวมันร้อน ถอดปลั๊กก่อน นี่ไง 54 แล้ว ฮีตเตอร์มันร้อนมากนะ เดี๋ยวมันจะร้อนมากเกินไป 54 เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะว่า มันเกิดจากอะไร นะ เราถอดปลั๊กแล้วนะ ปลอดภัยไว้ก่อน ก็คือหม้อหุงข้าวทำงานตลอด ไฟไม่ตัดอาการของตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่ต้องถอดก็ได้ เปิดได้เลย นะครับ อ่ะโอเค เราจะลองมาจับอุณหภูมิตรง contact ดู contact ไม่ค่อยร้อน ไม่ค่อยร้อนนะ อ่ะมาดูการทำงานของมันหน่อยนะ อันนี้คือหม้อหุงข้าวรุ่นแรกๆที่เขาออกแบบมา ตัวนี้คือเทอร์โมสแตทหรือ auto นะนี่ไงเวลากดแล้วมันก็จะหิ้ว มันจะหิ้วแล้วแม่เหล็กก็จะดูดอยู่ข้างในนะครับ แล้วตรงนี้มันจะมีก้านอยู่ก้านหนึ่ง เห็นไหม ตัวขึ้นลงขึ้นลงจะมีก้านอยู่ก้านหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำไมตอนนี้สวิตช์ติดอยู่ อ๋อ นี่ไง ก็จะมี contact อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ contact ติดตลอดเวลาเลย เพราะว่า นี่ไง ไอตัวก้านตัวเนี้ย มันจะต้องมีตัวที่จะมาดัน contact ไง น่าจะเป็นพวกแบ็คคาไลท์นะครับ แบ็คคาไลท์ที่มันทนอุณหภูมิสูงอะนี่ไง เห็นไหมมันจะต้องมาดัน contact พอมันดีดขึ้นมาปุ๊บมันต้องเอา contact ตัวนี้ออก ไฟก็ตัด แต่ตอนนี้นี่ไง มันไม่โดนเลย ไม่มีอะไรโดนเลย ตรงนี้มีรูรูหนึ่งเห็นไหมเนี่ย มันมีรูรูก็คือเพื่อที่จะให้เสียบตัวแบ็คคาไลท์นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าเราจะหาแบ็คคาไลท์ได้ที่ไหนมั่ง นะครับ ก็นึกก่อน พวกแผ่นวงจรเนี่ยใช่ วิทย์เนี่ยใช่ นี่ไง เนี่ยไอตัวสีน้ำตาลเนี่ยเป็นแบ็คคาไลท์นี่ไง ตัวเนี้ยมันทนอุณหภูมิสูงได้ นะ เดี๋ยวเราก็จะรื้อสวิตช์พวกนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วมันเก่าเก็บอ่ะ ก็เดี๋ยวรื้อออกมาเลยนะ นี่เราจะมาวัดความห่างมันนะว่ากี่มิลนะ5 มิล เห็นไหมตอนนี้5 มิลนะ 5 มิลเราก็ต้องเราลองดันมันลงไปให้มัน สัก 6 5 มิล สัก7 มิลก็พอ โอเค 7 มิลแค่ไหน เราก็จะตัดอันข้างในมัน 6 มิล 7 มิล เดี๋ยวเราลองดูว่าร่องมันพอดีกันไหม โอ้ได้ความหนาได้ ลบ เราก็คือเจียให้มันบางลงนิดเดียวนะ แต่ถ้าตัวนี้มันบางเกินไป ตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวเราก็7 มิล เราจะตัดตรงนี้เลยนะเราตัดตรงนี้เลย นี่ไงผมได้มาละ เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทราย ขัดให้รูปร่างตามที่ต้องการ เนื่องจากรูมัน ไม่ได้กว้างไงเราจะต้อง เก็บให้มันเล็กลงอ่ะ นี่ไงเราต้องเก็บให้มันเล็กลงแล้วก็ ทำเป็นตะขอเกี่ยวให้มันอยู่ในรู เราจะใช้ซิลิโคนตัวนี้ยึดข้างหลังมันนิดนึง คือจุดนี้มันมีความร้อนอยู่เกิดจากคอนแทคที่มันติดกันแล้วมันจะร้อนขึ้นนะ ทีนี้เราจะมาใช้ซิลิโคนเพราะซิลิโคนมันทนอุณหภูมิได้ถึง150องศาซีนะ แต่ตัวนี้มันมีความร้อนเกิดขึ้นก็น่าจะสัก50-60ได้นะ ตัวนี้เวลาคอนแทคมันติดกันมันจะร้อนขึ้นนิดนึงนะ ใช้ได้150ผมใช้ซิลิโคน ติดข้างหลังมัน พอเราเกี่ยวลงรูปุ๊บเราก็จะเอาซิลิโคนติดข้างหลังมันแล้วก็ทิ้งไว้แห้ง คืนนึงอ่ะ อีกนิดเดียวนะได้แล้ว แต่ความสูงตัวนี้นะ ถ้าไม่ถึงเราสามารถที่จะดัด เหล็กตัวนี้ขึ้นมาได้นะ ไม่ใช่ปัญหาเราดัดได้อยู่แล้วตรงนั้น ใกล้เคียงแล้วเนี่ยรูปที่เราทำออกมามันประมาณนี้ นี่ไง พอเราใส่เข้าไปแล้วเราก็เกี่ยวแล้วมันยึดขึ้นมานะครับ นี่ไง เห็นไหมได้แล้วนี่ไง นี่ไงมันจะต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะต้องยึดกาวข้างหลัง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหล่น นี่ไงเวลาเราหุงข้าวเดี๋ยวมันจะหล่น นี่ไง นี่ไงพอมันดีดปุ๊บมันจะต้องมาชน มันต้องมาชน แผ่นนี้ งั้นแผ่นนี้เราต้องดัดนิดนึง นะ เนี่ย ต้องยึดกาวไม่งั้นมันจะหลุด เนี่ยมันต้องมาชนแบบนี้ชนแบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวเราจะขัดทำความสะอาดคอนแทคนิดนึง40 กว่าปีคอนแทคตัวนี้ยังดีอยู่เลย ถ้าคอนแทคที่ไม่ดีนะพอเวลามัน ทำงาน พอมันติดปุ๊บมันเกิดการละลายปุ๊บคอนแทคนี้มันติดเลยทำให้ไฟติดตลอดได้เหมือนกันถ้าคอนแทคเสียแต่ตัวนี้ยังดีมากเลยเนี่ยยังไม่มีปัญหาอะไร นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ซิลิโคน ติดข้างหลังมันนะ เราจะทิ้งไว้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกัน พรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาละน่าจะได้ละ ให้มันติดแค่นั้นเอง นะครับ ตอนนี้เรากำลังหุงข้าวนะหม้อหุงข้าวเสร็จแล้ว นะไฟติดแล้วนะ นี่ไง พอเด้งแล้วมันก็ตัดนะ พอเรากดขึ้นมามันก็ติด โอเคครับ เรียบร้อยดี
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ